อะ ทำไม่ได้ก็ทำไม่ได้ ขอโทษเพราะว่าชั่วโมงเต้นก็เต้นไปแล้วกันเต้นให้ถูกร้องไม่ถูกก็ไปว่ากันอีกทีเอาใหม่
ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม และฉันจะไม่ยอมแพ้จะหนักหนาเพียงใดก็จะรับมันจะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝันก็ทำไปตามหัวใจ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้ด้วยหัวใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้า
เพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
แม้ต่างความคิด ชีวิตก็ไม่เหมือนกัน แต่เหมือนกันตรงที่ความมุ่งมั่นไม่มีวันจะเลิกลา เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
นั่งลง นั่งลงค่ะ ทำไมรอบนี้เต้นดีขึ้น ทำไมรอบนี้ร้องเพลงได้ดีขึ้น ทำไมร้องเพลงได้ตรงจังหวะทำไมร้องเพลงได้ตรงโน้ตล่ะ ตอบสิ ทำไมทำได้อ่ะ ชอบการเคี่ยนตีใช่ไหม ฮะ อุ้มกันไปอุ้มกันมาอยู่เนี่ย ต้องให้ลงแส้แล้วถึงจะดีเงี้ยเหรอ ชอบวิธีแบบนี้พี่ทำให้ได้นะพี่เป็นนางมารได้นะพี่ทำพี่ไม่สนคนจะเกลียดพี่หนูจะเกลียดพี่พี่ไม่สนแต่มันทำให้หนูดีขึ้นพี่ทำได้ ทำไมทำได้อ่ะทำไมร้องแรงขึ้นทำไมเต้นพร้อมขึ้นทำไม มีพลังขึ้นอ่ะ ทำไม เพราะความตั้งใจไง เพราะพยายามไง พอรู้ว่าไม่รอดแล้วไง ทำไมไม่ทำมาตั้งแต่ต้นทำไมจะต้องรอให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ยังมีอีกเยอะมากที่คุณยังไม่ได้เจอ ความกดดันแค่นี้เศษเสี้ยวผงธุลีมาก ถ้าคิดว่าทนรับไม่ได้ก็ เตรียมตัวเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า เลย ถ้าสู้แค่นี้ไม่ได้ก็ เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเลยครับเชิญ คือถ้ามันทำไม่ได้เนี่ยนะ ก็จะทำใจ ว่าด่าไปก็คงไม่มีประโยชน์อุ้มไปก็คงไม่มีประโยชน์ แต่ทำได้นี่ ทำไมต้องให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ทำไมต้องให้พี่ทำตัวแบบนี้ทำไมต้องให้พี่กดขี่หนูขนาดนี้ ทำไมต้องทำให้ครูเขาต้องรับผิดชอบอะไรพวกชีวิตพวกคุณขนาดนี้ คุณทำเองได้นี่ อย่าให้เกิดขึ้นอีกนะ มันจะเกิดขึ้นอีกไหมครับ
ไม่มีครับ ไม่ครับ
ไม่รู้คือได้คำตอบมาพี่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่าเอาเป็นว่าเรารอดูอยู่แล้วกัน
ก็ไม่ได้คิดมากอะไรเวลาที่ครูเขาว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เพราะมันเป็นความจริงอะครับครูเขาถึงได้บอกครูเขาถึงได้เตือนผมก็เก็บมาคิดมาอะไรอย่างเงี้ยตลอด ก็คือไม่ได้กลับไปแบบ ครูเขาด่าแล้วก็แบบ ท้อแบบหงอยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องสู้
ตัวผมเองผมเต้นไม่เป็นเลยก็เพราะที่เนี่ยครับมาอยู่ที่นี่แค่2 อาทิตย์ผมก็ดีใจที่ผมพอเต้นได้ก็คือผมคิดว่าดีแล้วครับที่เป็นอย่างนี้ เพราะว่าไม่งั้นก็จะไม่เก่ง
ก็รู้สึกว่ามันต้องตั้งใจมากกว่านี้อีกเยอะครับ เพราะมันก็เพลงของเราด้วยครับ
อ๋อไม่ครูเขาถามว่าได้ยินเสียงดนตรีไหมครับผมก็บอกอ๋อได้ยินแต่เสียงกรี๊ดแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรยิ่งมีกำลังใจมากขึ้นด้วยซ้ำผมไม่ตั้งใจจะประชดนะ
หนูก็คิดว่าเขาก็ตั้งใจแล้วก็เต็มที่แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เขารู้สึกเหนื่อยอะไรอย่างนี้เขาก็เลยแบบ อาจจะท้อเป็นบางคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนๆก็ตั้งใจ คุณครูก็แบบคาดหวังกับเราพี่ทีมงานก็แบบคาดหวังกับเรา มันก็เลยคิดว่าอยากขอโทษอะไรเงี้ยอยากขอโทษทุกคนอะไรเงี้ย
พอสรุปว่าพอ พี่กดดันอย่างสุดซึ้งแล้วเนี่ยมันก็ดีไง พอด่าแบบ ต้องให้ด่าให้ร้องไห้อะแล้วมันดี ถูกไหมครับคือถ้าผมเป็นพี่ผมก็ทำอะ วิธีการไหนที่ทำให้ออกมาโชว์แล้วมันดีผมก็ทำ คือหมายความว่าคือไม่ต้องมาบิ้วผมอะ คือผมไม่ชอบให้คนมาบิ้วอะผมบิ้วตัวผมเองได้ ของผมอยู่ที่ผมตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเองมากกว่า
มัน error ไปนิดหน่อยค่ะ รู้สึกว่า แบบทำไม่ดีเลยสักกับเพลงอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเพลงหมู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบพอมัน มาถึงตาหนูอย่างเงี้ย แล้วหนูทำไม่ดีอย่างเงี้ย เพลงตัวเองก็ยังทำไม่ค่อยดีเท่าแบบ ยังรู้สึกว่าแบบ มันเละเละ เละเละทุกเพลงเลย แบบยังไม่ค่อยดี ทุกเพลงเลย ก็เดี๋ยวเอาเพื่อดาวก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยว พรุ่งนี้หนูจะเริ่มใหม่ เวลามันอะไรมันเยอะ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 แล้วหนูจะ เบลอ ไปชั่วขณะแล้วเดี๋ยวหนูเอาใหม่